ศูนย์บริการและวิจัยไรฝุ่นศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นหนึ่งใน 4 แห่งของโลกที่สามารถผลิตไรฝุ่นบริสุทธิ์ แล้วก็นำไปจำหน่ายเชิงพาณิชย์ได้นะคะ เพื่อทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ไรฝุ่นนะคะ ปัญหาที่เกิดจาก การควบคุมป้องกันไรฝุ่น ซึ่งเราจะมุ่งเน้นเรื่องของการทำการศึกษาวิจัยแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ รวมทั้งเกิดงานบริการเชิงพาณิชย์ด้วยนะคะ ตัวไรฝุ่นเป็นสัตว์ขาข้อตัวเล็กๆ อยู่ในกลุ่มเดียวกับแมลง เห็บหรือหิดนะคะ จะมี 8 ขา ลำตัวค่อนข้างกลมรี สีขาวขุ่น มองเห็นได้ยากด้วยตาเปล่า เพราะมีขนาดเล็กมากประมาณ 0.1 ถึง 0.3 มิลลิเมตร ถ้าเทียบเท่านะคะ ก็เท่ากับจุดดินสอเล็กๆนั่นเองนะคะ ตัวไรฝุ่นชอบอยู่ที่ชื้น มืด แล้วก็ อับไม่มีแสงสว่าง แล้วก็ชอบเกาะเกี่ยวเส้นใย เพราะฉะนั้นแหล่ง สะสมหรือว่าแหล่งที่ไรฝุ่นชอบอยู่อาศัยก็จะเป็นที่นอน หมอน แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่ทำด้วยผ้ามีเส้นใยค่ะ ไรฝุ่นนะครับ จริงๆแล้วตัวไรฝุ่นไม่ได้กัดไม่ได้ต่อยหรือว่าไม่ได้มุดชายผิวหนัง แต่ตัวไรฝุ่นจะผลิตสารก่อภูมิแพ้ไรฝุ่น ซึ่งสารก่อภูมิแพ้ไรฝุ่นเนี่ยนะคะ จะพบมากในมูลไรฝุ่น เมื่อร่างกายได้รับเข้าไปก็จะกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองเป็นภูมิคุ้มกันแบบไวเกิน แล้วมีอาการเกิดขึ้นในหลายระบบนะคะ ตั้งแต่ทางเดินอาหาร แล้วก็ระบบทางเดินหายใจ ซึ่งจะทำให้เกิดโรคที่พบได้บ่อยๆ คือโรคแพ้อากาศ หรือโรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ โรคหืด โรคผื่นแพ้พันธุกรรม รวมทั้งโรคเยื่อบุตาอักเสบจากภูมิแพ้ด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงนะคะ ในการเกิดโรคภูมิแพ้ก็คือมีปัจจัยทางพันธุกรรม เช่น คุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ หรือทั้งสองท่านเนี่ยมีประวัติเป็นโรคภูมิแพ้ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ได้ง่าย เพราะฉะนั้นปัจจัยอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ เพราะว่าสารก่อภูมิแพ้จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา เราก็จำเป็นที่จะต้องมาดูแลสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา หรือว่าผู้ป่วยเนี่ยให้มีปริมาณสารก่อภูมิแพ้ไม่มาก ก็จะลด ความเสี่ยงหรือว่าการกระตุ้นที่จะเกิดให้เกิดอาการของโรคภูมิแพ้ค่ะ ในบางรายนะคะ มีความเสี่ยงหรือมีแนวโน้มที่จะแพ้เมื่อได้รับสารก่อภูมิแพ้ไปแล้วเนี่ยก็จะกระตุ้นให้เกิดโรคภูมิแพ้ได้ แต่บุคคลทั่วๆไปที่ไม่แพ้ไรฝุ่นนะคะ ถ้าได้รับหรือสัมผัสก็จะไม่เกิดอาการนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เราได้รับหรือสัมผัสในปริมาณมากๆและบ่อยๆ ก็จะสามารถกระตุ้นให้เกิดโรคภูมิแพ้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ปัจจุบันยังไม่มีวิธีใดวิธีหนึ่งสามารถควบคุมหรือกำจัดไรฝุ่นได้ 100% นะคะ เราต้องใช้หลายๆวิธีร่วมกัน เช่น การกำจัดของรกในห้องนอนนะคะ การซักทำความสะอาดเครื่องนอนอย่างสม่ำเสมอ การเช็ดถูทำความสะอาดห้องนอนหรือบ้านอย่างสม่ำเสมอ และการคลุมเครื่องนอนด้วยผ้ากันไรฝุ่น หรือผ้าพลาสติกเพื่อที่จะลดการสัมผัสสารก่อภูมิแพ้ไรฝุ่น เราก็จะเริ่มต้นจากการปรับสภาพห้อง บ้านห้องนอนนะคะ โดยเฉพาะห้องนอน เพราะว่าตัวไรฝุ่นจะอาศัยหลักอยู่ในห้องนอน เพราะฉะนั้นเราจะควรดูแลสิ่งแวดล้อมโดยการปรับสภาพบ้านหรือห้องนอนให้โล่งโปร่งนะคะ ให้มีการถ่ายเท อากาศหรือว่าการระบายอากาศอย่างดี แสงแดดส่องเข้าถึงนะคะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้น พื้นก็ไม่ควรจะปูพรม นอกจากนี้ยังควรทำความสะอาดบ้านห้องนอนอย่างสม่ำเสมอ ด้วยการกวาดแล้วก็เช็ดถูด้วยผ้าหมาด ซึ่งจะลดปริมาณสารก่อภูมิแพ้ไรฝุ่นได้ดีค่ะ เราก็ควรที่จะคลุมที่นอนด้วยผ้ากันไรฝุ่น ในกรณีที่ไม่มีผ้ากันไรฝุ่น อาจใช้ผ้าพลาสติกทดแทนได้ เครื่องนอนไม่ว่าจะเป็นปลอกหมอนผ้าปูที่นอนนะคะ ควรหมั่นซักทำความสะอาดเป็นประจำนะคะ ทุก2สัปดาห์หรืออย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะคะ แล้วก็สำหรับผ้ากันไรฝุ่นนะคะ ควรจะซักอย่างน้อย 1-2 เดือนครั้ง การซักล้างเนี่ยนะคะ ควรซักทำความสะอาดนะคะ ในน้ำผสมผงซักฟอกนะคะ แล้วก็ถ้าใช้น้ำร้อนก็จะสามารถกำจัดตัวไรและมูลไรฝุ่นได้ดียิ่งขึ้นค่ะ คุณสมบัติของผ้ากันไรฝุ่นที่ดีก็คือจะต้องป้องกันการมุดชัยของตัวไรได้นะคะ ป้องกันการเล็ดรอดของมูลไรฝุ่นออกมาได้นะคะ แล้วก็มีราคาไม่แพงใช่ไหมคะ ใช้แล้วก็สบาย เพราะฉะนั้นในการเลือกนะคะ ก็ขอเน้นว่า คุณสมบัติที่ดีควรจะเป็นผ้าทอแน่น ซึ่งมี เส้นใยทอแน่นอย่างน้อย 250 เส้นต่อตารางนิ้วนะคะ แล้วก็ทำไมคะ มีขนาดของรูผ้าเนี่ยค่ะ น้อยกว่า 10 ไมครอนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือราคาไม่แพงมากใช่ไหมคะ รวมทั้งควรที่จะมีใบรับรองคุณสมบัติของผ้ากันไรฝุ่นนั้นด้วย ก็จะทำให้เราเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ นำไปใช้และได้ประโยชน์อย่างแท้จริง ก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้สารเคมีกำจัดหรือฆ่าตัวไร อันนี้ก็จะมีจำหน่ายอยู่ในท้องตลาดมากมาย ในกรณีที่เราใช้สารเคมีเหล่านี้เนี่ยนะคะ จะมีฤทธิ์ในการฆ่าไรฝุ่นได้ แต่อย่างไรก็ตามขอให้ระวังเรื่องของฤทธิ์ตกค้างหรือการสะสมนะคะ ฤทธิ์ที่จะกำจัดไรฝุ่น ซึ่งเราอาจจะมีการแพ้ตรงนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ ก็ขอเน้นว่าควรเป็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร แล้วก็มีความปลอดภัย นอกจากสามารถมีฤทธิ์กำจัดไรฝุ่นแล้วก็ควรจะมีความปลอดภัยกับผู้ใช้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทุกท่านก็รู้จักตัวไรฝุ่นมาแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เราก็จะอยากนำชมศูนย์บริการและวิจัยไรฝุ่น ซึ่งเรามีการปรับปรุงสถานที่เพื่อให้เกิดในแนวคิดของเรื่องของ House Dust Mite Art Gallery ตัวไรฝุ่นซึ่งเป็นตัวก่อโรคในคนใช่ไหมคะ เราก็นำมาตกแต่งเพื่อให้เห็นลักษณะรูปภาพที่แท้จริงของตัวไรฝุ่นนะคะ ภาพแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวไรฝุ่นนะคะ แล้วก็ไข่ไรฝุ่นนะคะ ตัวอ่อนไรฝุ่น แล้วก็มูลไรฝุ่นที่อยู่ในเส้นใยหรืออยู่ในที่นอนนั่นเองค่ะ เราก็จะถ่ายภาพด้วยกำลังขยาย10,000เท่าค่ะ ทุกส่วนของตัวไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมูลไรฝุ่นนะคะ ตัวอ่อน ตัวแก่ ไข่ และก็คราบของตัวไรเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นสารก่อภูมิแพ้ไรฝุ่นและก็ก่อโรคได้ ศูนย์บริการและวิจัยไรฝุ่นเนี่ยนะคะเราได้ประยุกต์องค์ความรู้ แล้วก็การจากการศึกษาวิจัยอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ไรฝุ่น เพื่อนำมาเปิดบริการเชิงพาณิชย์ และให้บริการทางวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตไรฝุ่นบริสุทธิ์นะคะ เพื่อจำหน่ายเชิงพาณิชย์ การเปิดบริการการตรวจวิเคราะห์ ผลิตภัณฑ์ป้องกันไรฝุ่น ผ้ากันไรฝุ่น น้ำยาทดสอบไรฝุ่น และก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์ไรฝุ่น นอกจากนี้เรายังมีการเปิดบริการการตรวจวิเคราะห์หาสารก่อภูมิแพ้ไรฝุ่น ในสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นที่พักอาศัยบ้านโรงแรมนะคะ เพื่อควบคุมดูแลสิ่งแวดล้อม ลดการปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคภูมิแพ้ เราก็มีการอบรมนะคะในระดับชาติ และก็ระดับนานาชาติ เพื่อให้ความรู้ของบุคลากร รวมทั้งบุคลากรทางสาธารณสุข เพื่อให้มีความรู้เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ไรฝุ่น ปัจจุบันเรามีการพัฒนาจากฟาร์มเพาะเลี้ยงไรฝุ่นขนาดเล็ก เป็นศูนย์ทรัพยากรชีวภาพนะคะของไรฝุ่นแห่งเอเชียด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจข้อมูลเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ ก็ขอเชิญเข้าไปชมในเว็บไซต์ของโครงการนะคะ www.dustmitethailand.com ซึ่งเราจะมีความรู้เกี่ยวกับการควบคุมดูแลแล้วก็ป้องกันกำจัดไรฝุ่นอย่างง่ายๆ ที่ทุกท่านสามารถนำไปใช้หรือปฏิบัติหรือปราบไรฝุ่นด้วยตัวเองอย่างง่ายๆที่บ้านของทุกท่านด้วยค่ะ